ลัคนามีนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องงานในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หรือเดินทางไปติดต่อต่างประเทศ ไปเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือในธุรกิจของลัคนามีน จะมีความมั่นคง มีความสุขกับการทำงานมากขึ้น จะได้รับการเมตตา อุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงาน หรือในที่ทำงานเดียวกัน แต่บางท่านก็ต้องระวังด้วยการพูดจาอะไรออกไป อาจจะทำให้มีปัญหากับคนที่ทำงานได้ หรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เหมือนกัน จะมีเรื่องให้ติดขัด ต้องแก้ไข มีอุปสรรคเข้ามาได้ รวมถึงบางท่านอาจจะเกิดจากการไปบนบาน ติดสินบน แล้วยังไม่ไปแก้ไขกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องรีบไปแก้ไข ไม่งั้นอาจจะกระทบกับเรื่องงานทำให้ติดขัดได้เหมือนกัน และให้ระวังในเดือนนี้จะมีงานเข้ามาเยอะ ทำงานจนไม่ได้พักผ่อน หรือพักผ่อนน้อย หรือทำให้มีเหตุได้เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ผ่าตัด อุบัติเหตุก็เป็นได้ อยากแนะนำให้ลัคนามีน ไปร่วมบุญปล่อยสัตว์ใหญ่ ทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียง อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในเดือนนี้จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ครับ การเงินในเดือนนี้ ลัคนามีนจะได้รับความสำเร็จในเรื่องเงินเงินทองทอง เกี่ยวกับตัวงานเก่าๆ หรือยังปิดการขายไม่ได้ ก็จะได้ขายในเดือนนี้ หรือบางท่านเป็นนายหน้าขายสินค้าต่างๆ ในเดือนนี้ก็จะมียอดเข้ามา จะปิดยอดการขายได้ง่ายขึ้น การเงินในเดือนนี้มีทิศทางไปในทางที่ดีขึ้น สามารถหาเงินได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมหรืองานหลักก็ได้ ลัคนามีนจะผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ลัคนามีนต้องรู้ ในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จในเรื่องเงินก็จริง แต่ต้องเป็นการลงมือทำ ไม่รอโอกาส เพราะการที่จะได้เงินมานั้น ลัคนามีนต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ถึงยาก ถึงเหนื่อย แต่เหนื่อยแล้วมีเงินตอบแทนมาอย่างแน่นอน เนื่องจากลัคนามีนเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ขี้สงสาร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี ทำให้ลัคนามีนเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง และยิ่งทำให้ผลบุญตรงนี้ส่งเสริมให้ลัคนามีนประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินไปอีกขั้นหนึ่ง ระวังเพียงอย่างเดียวเกี่ยวกับการมีปากเสียง ทะเลาะกับคนรอบข้าง หรือคนข้างกายลัคนามีน พยายามมีสติกับทุกการตัดสินใจครับ เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ ในเดือนนี้จะมีปัญหาไม่เข้าใจกัน มีปากเสียงทะเลาะกัน ไม่มีความสุขกับความรักมากนัก รวมถึงให้ระวังการถูกหักหลังคดโกง ถูกใส่ร้ายป้ายสี ทำบุญคนไม่ค่อยขึ้นของลัคนามีน จะมีคนมาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าเรื่องใดๆ ก็ให้ระวังไว้ด้วย อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา หรือคู่ครองของเราก็ได้ อยากแนะนำให้ลัคนามีนได้ไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เพราะตอนนี้มีเจ้ากรรมนายเวรติดตามลัคนามีนแล้ว จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรได้ทุกรูปแบบ หรือในรูปแบบมนุษย์โลก หรือดวงวิญญาณเด็กที่เกิดจากการทำแท้ง วาระกรรมพวกนี้จะทำให้ความรักมีปัญหามาตลอด ให้ไปทำสังฆทาน หรือผ้าไตร หรือทำบุญตักบาตร อย่างใดอย่างหนึ่ง เอาที่เรามีกำลังทรัพย์ ที่เราทำไหว ไม่เบียดเบียนตัวเอง สำหรับคนโสด ในเดือนนี้พยายามอย่าตัดสินใจคบหาใคร ให้คุยกันไปก่อน ศึกษาดูใจกันไปก่อน เพราะมีเหตุให้ถูกหักหลัง ถูกใส่ร้ายป้ายสี ทำบุญคนไม่ขึ้น และก็แนะนำให้ไปทำบุญอย่างที่บอกไปข้างต้น จะทำให้ผ่านเดือนนี้ไปได้ครับ สุขภาพในเดือนนี้ จะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทอง เป็นค่ายาค่าหมอในการรักษาสุขภาพ ระวังเกี่ยวกับระบบสายตา หรือมีการปวดตามเส้นเอ็นต่างๆ ปวดตามร่างกาย มีโอกาสก็ไปทำบุญถวายสังฆทานเป็นชุดยา ผ่านเดือนตุลาไปได้ สุขภาพจะกลับมาดีขึ้นครับ ไพ่อยากเตือนอะไร ในเดือนนี้จะต้องเจอปัญหาอุปสรรค ทำให้มีความกุ้มใจ ทุกข์ใจ เสียใจ กับเรื่องคู่ครองของเรา และวนเข้ามากระทบในเรื่องงานด้วย รวมถึงการถูกใส่ร้ายป้ายสีไปทางที่ไม่ดี และเสียเงินเสียทอง ถูกหลอกลวง ถูกขโมย เสียทรัพย์สินไม่ใช่เหตุ และเสียของรักก็ได้ อยากแนะนำให้ลัคนามีน ลองหันหน้ามาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง และสวดมนต์ทุกวัน หลังจากการสวดมนต์เสร็จแล้ว อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร รวมถึงทำใจให้สงบ เริ่มปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรม สำหรับท่านใดที่ทำอยู่แล้ว ก็ขอให้ทำต่อไป แล้วหลังจากนี้ความสำเร็จของลัคนามีน ที่มีอุปสรรคเข้ามาก็เหมือนแค่บททดสอบอย่างหนึ่ง เมื่อไหร่ผ่านมันไปได้แล้ว ก็จะทำให้ลัคนามีนประสบความสำเร็จ และความแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก ก็ขอบารมีพ่อปู่พระประแดง อวยพรให้ลัคนามีนทุกท่าน ประสบความสำเร็จ โชคดีมีชัยในทุกๆด้านครับ